ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แจ้งงูเหลือมสามเมตรเลื้อยเข้าบ้าน ซุกขื่อใต้หลังคา กู้ภัย จับปล่อยคืนถิ่นธรรมชาติ นครราชสีมา ชาวบ้านวังน้ำเขียว แจ้งกู้ภัยจับงูเหลือมยาวสามเมตร เลื้อยเข้าบ้าน ซุกบนขื่อใต้หลังคา ก่อนเจ้าหน้าที่จะจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยฮุก สามสิบเอ็ด จุดไทยสามัคคี ได้รับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือ ให้ไปช่วยจับงูเหลือม เลื้อยเข้าไปในบ้าน ช่วยจับปล่อยคืนถิ่นธรรมชาติ จึงได้เดินทางไปพร้อมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลาน ที่รับแจ้งบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้านไผ่งาม หมู่เจ็ด ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตรวจสอบพบงูเหลือมยาวประมาณ สาม เมตร กำลังเลื้อยอยู่บริเวณใต้ขื่อใต้หลังคา ภายในบ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าเห็นงูเหลือมเลื้อยมาจากป่ารกข้างบ้าน เข้าไปในบ้าน จึงพากันวิ่งหนีออกมา แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับออกไป เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานจับออกมา และนำไปปล่อยคืนสู่ถิ่นธรรมชาติต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ